เราอยู่บนอุตสาหกรรมนี้ผมว่ามันมีความเสี่ยง เราต้องไปหาอัตราการเติบโตจากที่อื่น เราไม่ได้มองว่าเราคือธุรกิจทีวีเหมือนเดิม หัวใจของเราอ่ะ คือธุรกิจคอนเทนต์ ทุกคนพยายามแย่งเวลาของผู้บริโภคกันอยู่ เพราะสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีเพิ่มให้ไม่ได้คือเวลา สิ่งที่เราจะปรับมาคือวิธีรูปแบบการนำเสนอ ที่จะเน้นให้ว่าการเล่าเรื่องกระชับ และเพิ่มความสนุกนะฮะ ตัวอย่างที่ดีตอนนี้ก็คือ ซ่อนเงารัก เราต้องการให้เพิ่มพื้นที่ให้ศิลปินของเรานะฮะบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็นบนทีวีหรือออนไลน์ เดิมก็คือคุณจะเห็นศิลปินคุณต้องคอยละครในภาวะที่อุตสาหกรรมสื่อก็คือมีการทรงๆหรือมีการหดตัว เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแหล่งรายได้ใหม่ นะครับเหตุผลที่2ก็ถึงนะ ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปก็คือเรามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างธุรกิจใหม่ที่จะสร้างการเติบโต ให้กับ BEC อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหมวดหมู่ของธุรกิจใหม่ การที่เราจะไปถึง 35% ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณ3ปีก็คือภายในปี 2023 นะฮะ การเติบโตโดยเฉลี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะเติบโตประมาณ 10% โดยค่าเฉลี่ยต่อปี ปีนี้คงเป็นปีที่สำคัญที่ทุกคนจับตามองกันอยู่นะฮะ แน่นอนก็ผมคิดว่ามีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงกับปี 2020 ปีนี้มันต้องเห็น มันก็ต้องเห็นผลประกอบการที่ดีที่บวกนะฮะ อันนี้คือจุดเป้าหมาย ของปี 2020 อยู่แล้วนะครับในระยะสั้น ระยะยาวก็ในจังหวะนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ธุรกิจใหม่ๆที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะมันก็จะใช้เวลาในการเติบโตและจะเริ่มเห็นผลจริงๆก็คือปีที่1ปีที่2ปีที่3ถึงจุดที่เราไปถึง 35% ได้คือมันมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เราจะอยู่ในอันดับ top ในโลกนะครับ โลกออนไลน์ก็คือหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยเราเป็นประเทศดิจิทัลในแง่ของผู้ใช้นะครับในแง่ของผู้ใช้สิ่งที่ชิงเวลาของผู้บริโภคได้ดีที่สุดนะคือจริงๆแล้วคือคอนเทนต์วันนี้เรากำลังถือสิ่งที่มีค่ามาก สำหรับทั้งตัวเราเอง แล้วสำหรับหลายๆ partner คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสมัยนี้ speed เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะเวลาไม่ได้เข้าข้างเราความเคลื่อนไหวของปี 2020 อ่ะเราจะทำอะไรบ้างข้อแรกก็คือเรื่องของ New Media New Media หมายความว่าอะไรที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ สิ่งที่เราพยายามสร้าง มันมีคำหนึ่งที่ผมเริ่มใช้ก็คือเราเรียกว่า D2C เมื่อเดือน 11 ของปีที่แล้วเราได้ launch แคมเปญแรก กับ 7-Eleven นะครับ ที่ตอนเราดูละครช่วงนั้นนะคือ เราระหว่างเบรกเราจะมี QR code ขึ้นมา ให้ ผู้ชมของเราสามารถสแกน QR นี้แล้วได้ส่วนลด ที่ 7 เป็นการปรับสื่อแบบดั้งเดิมให้มันกลายเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพ วันนี้คุณไม่ได้แค่โฆษณา 15 วิ 30 วิละ แต่เราแต่ drive results เราแต่ drive ยอดขาย เราแต่ drive traffic เราแต่ drive lead ให้กับแบรนด์ได้ Universe ของธุรกิจดิจิทัลเรามีทำอยู่ 2 อย่าง มีบริการของเราเองที่เราจะปรับชื่อจาก MELLO เป็น 3 plus นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มของเรา แต่ในเวลาเดียวกันเราก็จะจับมือกับ partner ที่เป็น OTT เรียกว่าเกือบเกือบทุกเจ้านะฮะ WeTV Line TV YouTube และอื่นๆ วันนี้การแข่งขันนะเราไม่ได้แข่งแค่กับ ผมไม่ได้มองคู่แข่งแค่เป็นช่องทีวีอย่างเดียว ด้วยพื้นฐานที่เรามีผมคิดว่าเรามีของดีอยู่ในมือนะฮะ อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ เราถือคอนเทนต์อยู่ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ลองคิดง่ายๆ คุณดูทุกเจ้าที่เป็น OTT ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหน สุดท้าย ทุกคนนะ ต้องมีคอนเทนต์ไทย เพื่อดึงดูดผู้บริโภคคนไทยเข้าไป เพราะว่า 80-90% ของสิ่งที่คนไทยบริโภค ก็ยังเป็น เนื้อหาที่เป็นภาษาไทยและมาจากทีวี อันที่4ที่สำคัญก็คือเรื่องของคอนเทนต์ซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่าน่าจะเป็นอันที่1มากกว่า เราไปดู audience ของทีวีนะครับ ผมดูแค่ทีวีอย่างเดียวนะ มันก็จะเห็นเลยว่า6โมงถึงทุ่มหนึ่งนี่มันพุ่งกระฉูดอย่างเร็วมากเลย นะฮะ และช่วงที่พีคที่สุดนะครับ ทุ่มถึง2ทุ่ม